ไอ้นี่อะไรของมันเนี่ย ไอ้นี่พูดอะไรเนี่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ monster ฉันคิดว่าเป็นเพียงแค่จินตนาการ อ่า ไป อ๋อ อันนี้คือ กดปั๊บ เปิดโรงรถขึ้นมา นี่ไงตัวที่กินมาเมื่อกี้ เดินออกมาแล้ว
Nope.
โอเค ไปครับผม เราก็จะ เดินตามหาหลอดไฟ ไม่ต้องหาหลอดไฟ อ๋อ ยี่สิบห้าอัน
อืม
เออ
วิอันอันนี้เข้า
อันนี้อะไรอ่ะ
ใต้ดิน เอ้ยท่อดิ
เออ เตรียม เตรียมกด B เลย ไปด้วยไปด้วย
เฮ้ย มันอยู่ตรงนั้นเนี่ย
เอ้ย ยัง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 มันไปแล้วไปแล้ว มามามา อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เข้าได้ไหม
เข้าได้เข้าได้ หาหลอดไฟครับ เก็บได้หนึ่งอันแล้ว ต้องเก็บคนละ คนละเหรอ
ไม่ก็ต้องเก็บให้ครบเฉย
รวมรวมกันเหรอ
ๆเออ
เนี่ย เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยเหี้ย
หนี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  รอดปะรอดปะทันปะ
ทัน
อุ้ย โคตรโหดอะ ไปไปออก โคตร โคตร เออไอไปไหนตรงนั้น เดินกลับมา
เอ้า
เอาตายแล้ว
เอากดครอบอยู่นะ
เราโดนกินไปแล้ว อ้าว ตายแล้ว อันนี้เราจะหาเจอไหมเนี่ย เพื่อนเราตายไปแล้ว รอแป๊บนะเล่นให้จบเลย เอามันอยู่ด้านล่างนู่น เราไปหาเราไฟกันต่อ เราเสียเราเสียเพื่อนคนหนึ่งแล้ว ที่อุตส่าห์มาเล่นด้วยกัน คน สิ่งข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่า ไม่รู้ว่าหลอดหลอดไฟมัน drop ตรงไหนอีกอะ หาก่อน อ้าว มีรุ่นใหญ่กว่าแถวนี้ หาไม่ค่อยเจอหาไม่เจอแล้วอ่ะ เดี๋ยวขึ้นอันนี้ดูนะ ฮึบโอเคเราขึ้นมาหมดละ อืม ไม่มีใครเลยอะ หาหลอดไฟไม่เจออะ ปั๊บ เดี๋ยวเราไปเดินหากันต่อนะ ถ้าเจอที่ เลเซอร์เดอะพาซาเออเดี๋ยวเรา เดินกลับไปที่เดิมปะ ใช่ไหมเพื่อน ที่อะไรเนี่ย เราเดินกลับไปก่อน อือฮะ ไม่นะโคตรน่ากลัว นี่เหรอ อ่า โอเคครับผมใครที่ชอบก็ติดตามตอนต่อไปครับว่าจะเป็นไงสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย